งดอกนี้ 480 บาทนะคะเพื่อนๆวายมา โอ้โห ยกแผง 4,354 บาท เข้ามาอีก 300 วายมาอีกแล้วทุกคน มาอีก 81 โอ้โห แตกนอกมา 5,000 กว่าแล้วนะคะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม คเนศฟอร์จูนนะคะหรือว่าโชคลาภแห่งคเนศนั่นเองเพื่อนๆนะคะทุนของเราวันนี้นะคะมาที่200บาทนะคะทุกคนทุน200บาทเท่านั้นนะคะทุกคนนะมาดูกันว่าทุน200จะสามารถทำกำไรให้เราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ มาเดี๋ยวเราปรับ bet กันเป็น bet 10 บาทละกันมาทุกคน โอ้โห เปิดแรกมา 23 บาท เข้ามาอีก 3 บาท เข้ามา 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 โอ้โห ตัวแพงเข้ามา 30 บาทนะคะ โอ้โห 10 ดอกนี้เข้ามาวายมาอีกเนี่ยทุกคน มีแต่ตัวแพงๆเข้ามาเลยว่ะ มาอีกแล้ว 100 บาทนะคะ big win เข้ามารางวัลก้อนโต 261 บาทนะคะทุกคน ก็เพิ่ม bet ไปเลยสิคะ มา bet 20 บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โห เมื่อกี้โดนแต่ตัวแพงๆเลยนะทุกคนนะ เอมา เอมา โอ้โห ตัวแพงดอกนี้ 480 บาทนะคะเพื่อนๆ วายมา โอ้โห ยกแผง 4,354 บาท เข้ามาอีก 300 วายมาอีกแล้วทุกคน มาอีก 81 โอ้โห แตกนอกมา 5,000 กว่าแล้วนะคะทุกคน โอ้โห 5,261 บาทนะคะเพื่อนๆ มันก็เกินเบอร์นะคะ เราก็เพิ่ม bet ไปเลย bet 40 บาทละกันมาทุกคน มา เมื่อกี้โดนแต่ตัวแพงๆทั้งนั้นนะคะทุกคน scatter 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 มาหรือเปล่า scatter มาหรือเปล่าทุกคน scatter มาหรือเปล่า ปุ๊บ โอ้โห scatter เข้ามาเฉยนะทุกคนนะ bet 40 บาท ปรับ bet ปุ๊บก็คือ scatter เข้าเลย มาเริ่ม โอ้โห ได้มา 72 บาท เปิดแรก มา 10 สวยอย่างนั้นแหละ ได้วายเข้ามา คูณไป 6 นะคะ 288 บาทนะคะเพื่อนๆ มา มาคูณ2ไป โอ้โหทุกคน วันนี้คเนศแตกดีนะทุกคนนะแตกดีแปลกๆนะคะเพื่อนๆ วายมาอย่างนั้นแหละสวยๆหลอกสุดท้ายดอกสุดท้ายมาคูณมาคูณมาคูณมา คูณเข้ามาคูณ12มา768บาทนะคะเพื่อนๆนะ รางวัลก้อนโตเข้ามาจ้า1,212 บาทนะคะทุกคน ทุนมาเท่าไหร่นะทุนมาแค่200บาทเท่านั้นตอนนี้นะคะมีอยู่ที่ 8,012 บาทนะคะเพื่อนๆ 8,012 บาท กำไรคือแบบว่าหนักหน่วงเกือบหมื่นเลยนะคะเพื่อนๆนะตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะสำหรับสมาชิกใหม่นะทุกคนนะก็คือโปรโมชั่นฝาก100บาทรับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300นะคะฝาก400รับ400ฝาก500รับ500บาทนะคะเพื่อนๆนะโปรโมชั่นนี้นะสำหรับสมาชิกที่เปิด user ใหม่เท่านั้นนะถ้าเพื่อนสนใจก็ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปนะเข้าไป สมัคร user ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะหรือจะ add ไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับแอดมินกันก่อนได้เลยนะคะเพื่อนๆนะมาเดี๋ยวเราจะลองปั่น bet 50สักนิดหนึ่งดูเอ้ยมันจะเข้ามาอีกหรือเปล่านะคะทุกคน โอ้โห แค่ลองปรับ bet 50 บาทยังมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ bet 100สัก2ทีอุ้ยคิวมาดอกนี้โอ้โห อย่าบอกนะว่า scatter จะเข้าทุกคน อย่าบอกว่า scatter จะเข้าโอ้โหเข้าเฉยปรับ bet 100 free game เข้าเฉยทุกคน โอ้โหเกินเบอร์นะเกินเบอร์นะคะทุกคน อ่ะไหนๆก็มาแล้ว ขอเข้าแบบหนักๆหน่อยแล้วกันนะ โอ้โห ได้ฟรีในฟรีมาเพิ่มด้วยนะคะเพื่อนๆ bet 100อ้าวเล่นจนตาแฉะกันไปเลยแล้วกัน เจมาได้วายมาได้คูณมาเพิ่มนะคะเพื่อนๆไปคูณ6ไปดิ480 บาท เข้ามา1,770 บาทนะคะทุกคน โอ้โห10ไหม10ไหม คิดว่า10จะมายกแผงซะแล้วนะคะทุกคนนะ อีก4รอบสุดท้ายเท่านั้นดอกนี้990 บาทเจเข้ามาคูณ2มาทุกคนคูณ2มาปึ๊บ450 บาทนะคะเพื่อนๆ มา อีกรอบเดียวเท่านั้นเพื่อนๆอีกรอบเดียว โอ้โหทุนมา200แตก 12,000มันก็เกินไปนะบางทีนะเพื่อนๆโอเคเราได้มาทั้งหมด 4,800 บาทนะคะทุกคนตอนนี้มีอยู่ 12,800 แล้วเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นแค่นี้ก็เลยก็แล้วกันนะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเราสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย